สวัสดีครับพี่น้อง พ่อเด่นพาเบิ่งไฟเมาๆ อยู่ ผู้ใดมาเอาปลาอยู่สาพ่อเด่น สาคุณยาย พ่อเด่นสงสัยคุณยายจันลาแท้ๆ คุณแม่จันลาแท้ๆ พ่อเด่นสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ตอนนี้บรรยากาศเช้าๆ เด้อพี่น้อง ตี 5 นี่ละตอนนี้ คุณแม่จันลาว่าน้ำบกหมดแล้ว เรามาเอาปลาวะ ไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ เลยพี่น้อง พ่อเด่นเห็นคุณแม่มา พ่อเด่นเลยไปจับกล้องมาเลย บกหลายบ่แม่ เอ๊ะ มันเน่าไป แม่มาสาปลาพร้อม <coughs> เจ้าคือมาเอาแต่เช้าแท้ ย่านมันฮ้อนบ่ โอ้ย พี่น้อง ปลาตายอีหลี พุ้นน่ะ มื้อนั้นว่าสิมาเอาแล้ว มื้อเขาเปิดเคียงซื้อน้ำมันมาแล้ว วันนี้เขาเปิดเคียงเสียดายถ่ายคลิป พ่อเด่นเสียดายถ่ายคลิป พ่อเลยว่ามื้อหน้า วันนี้ลืมมาเลย มันยากหลาย
โอ้ย บ่พากันลำไรของแม่เนาะ แม่บ่ซื้อมาตั้ง
โอ้ มันบกอีหลีตัวนี้เนาะ
โอ้ย
ว่าบ่สิบ่บกไวปานนี้เนาะ
โอ้ย แม่เอาอันนี้ พุ้นน่ะมันแล่นเข้ามานี่ แม่เอาอันนี้ แม่เอา พุ้นน่ะ เห็นบ่ มันแล่นเข้ามา
จนว่าถืกกินตัวนี้
โอ้ย แม่จนว่ากูลงมาเบิ่งซะก็ดี ฟังตั้งแต่ความผัวหลาย ว่าตั้งแต่ผัวค่อยมาเบิ่งซุมื้อ
ว่าอันสิบ่บกไวปานนี้ผมก็ได้ ผมเหลียวมาผมยังเห็นน้ำหลายอยู่เด้
โอ้ย น้ำมันค้อน
น้ำบกไวขนาดพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวแม่คั่นเอาปลาค่อใหญ่ไปหยังแม่ให้มันเต้นเข้าอันนี้
ผมได้เห็นมันบ่อนอยู่ ผมมามื้อนั้น ปลา ปลาตัวใหญ่ตัวนี้
ปลาบ่ได้ว่าสิน้อยๆ แม่ก็ยังเว้าอยู่
เห็นทางหลังเจ้าแม่
หนูเอ้ยว่ะ แม่เป็นคนเลี้ยงเองว่ะ แม่ระวังคือหยัง ไปทางใดมาทางใดลูกคิดแต่น้ำหนองปลา ย่านมันแห้ง ย่านคนมาเอา
แห้งไวเนาะ หน้าแล้งเนาะ
ว้าย มันแดดเด้ลูก
เออ
เออ แม่บ่ได้
เดี๋ยวลงมาก็
แม่มาตี 3 ครึ่ง
เดี๋ยวก็มาพ่อใหญ่หวันมื้อนั้นมาเบิ่งอยู่ น้ำหลายเติบอยู่ บัดนี้บกไวแท้วะ มื้อเดียวหนึ่ง สองมื้อ ใส่แนวใส่เจ้าน่ะ โอ้ นั่นบ่ ว้าว ปลาหยังน่ะ
มันสิไปไส มันก็อยู่นี่ล่ะ
ปลาหยัง
ค่อนี่แหละ
ค่อพี่น้อง ปลาค่อ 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 มาแล้ว มาแล้ว ตัวบักใหญ่เติบ โอ้ ตัวนึง
ขึ้นพุ้นอีกแล้วพุ้น เอา ตัวนึง ไป ขึ้นไป จังใดมันก็อยู่หนองอดจอกหั่นคือเก่า
แต่ว่าปลานี่ทนอยู่เนาะ ปลาดุกตาย
ปลาค่อนี่แนวมันม่นลูก กะทนของมัน
พี่น้อง สิเดี๋ยวเห็นบ่นอ ปลาตาย อากลากเลย
คันบ่มาอีกมื้อสองมื้อ เบิด ปลาตายเบิดลูก ก็แม่สิว่า
หม่องหั้นมันเลิกบ่ หม่องเจ้าขันไว้น่ะ
ฮะ
มันมีส่ำนี้น้ำ
ไม่มีเท่านี้ได้ลูกเอ้ย
ป๊าด คือบกไวแท้วะ
ว้าย แม่ยังเว้าอยู่ คือบ่พากันไปเอาปลาแหน่ แม่ว่า มันแห้งมาแล้ว ถ้ามันได้แห้งแล้วมันแห้งคราวเดียวนึงได้ แม่ยังบอก
บกไวเนาะ อันนี้มันของอิหยังซั่น
สิดิ้นไปเสีย โอ้ ของ จับดีสักอย่าง ก็สิมันดิ้น โอ้ เสียเวลาอย่างนี้
เจ้าใส่ปลาตินี่
ห่วย บ่ได้ถือหยังมา มาเบิ่งว่าสิมาซ่อนเอากุ้งซื่อๆ ว่ามันบ่บก บ่เกี่ยว่าบ่บก เบิ่งเนี่ยมันตายบ่ เบิ่งนกกินของแม่ อ๋อ ไปเฮ็ดปลาแดกแล้วบ่
ปลาเราตายหลายขนาด
เสียดายขนาดโตบัดเชื่อใจนี่แหละ
นี่เลยแม่ตัวนึงมัน
เออว่ะ มันว่ามันบ่บกก็บ่บกแท้ว่ะ มีย้อนคนบ่มาเอาละบ่า มีแต่งัว
มาเบิ่งอันพอดีอันบกไวขนาดพี่น้อง มื้อเดียวนึง มันฮ้อนแดดมันเลยตายเนาะ ถ้ามันบ่มีแดด มันบ่แดดมันก็บ่ตายดอก แม่น้ำบกก็ได้ เพราะว่ามันอันทนอยู่ปลาดุก เจ้าคือบ่ยกล้ออันขึ้นมาลูกแม่
บ่ว่ายกบ่ได้เลยลูกเอ้ย ปลาอยู่นี่มันหลาย ให้เอาตัวใหญ่ซะก่อน มันแห้งสิม่นขี้ตมมันแม่ อ๋อ คานน่ะนะ
อ๋อ
เอาคานนี่ ตัวใหญ่ก่อน เอาตัวใหญ่
ทางหลังเราก็หลายตัวอยู่
โอ้ย ว่าบ่ทันละเอาพอครึ่งเลยนี่
อัน โอ้ พุ่นเต้นขึ้นพุ่น อัน พ่อใหญ่หวานว่าอยู่น้ำหลายปานนั้น พอสิได้สูบใส่สา เพิ่นว่า ว่าอยู่ ว่าสิได้สูบใส่สา
โอ้ย น้ำบ่หลาย แม่เห็นขี้ปุ่นแจนี่แล้วหั่นนะ ก็แม่สิอยากลงมาหั่น
เลยว่า เอ้า ยายเราบอกสูบใส่สาเด้ซั่นดอก
ดอกทางพุ่นยังหลาย อ่างปลาอันนั้นแม่เฮ็ดเป็นพงบงนี้กับบงนั้น พงปลานะ
บัดนี้อันเลยบอกกันอีหญิงไปซื้อน้ำมันมาให้ ซื้อน้ำมันมาแล้วเขาเปิดเพลงหมดมื้อมื้อนั้น ตึมตึมอยู่เฮือนหลังสีเขียวนี่ ก็เลยว่า โอ้ย เสียดายถ่ายคลิปซั่นเนาะ ก็เลยหยุดไว้ บัดนี้พากันเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ก็ลืมตัวพอดีตัว คลิปนี้พ่อเด่นพามาเบิ่งคุณแม่เพิ่นมาเอาปลาเด้อ เพิ่นมาแต่เช้า เพิ่นย้านฮ้อนแดด อันปลาลาวก็ตายหลายอยู่ มันบก น้ำมันบกนะพี่น้อง มื้อเดียวนี่ พ่อเด่นเดี๋ยวลงมาเบิ่งอยู่นี่ พ่อเด่นมายืนเบิ่งอยู่นี่ มื้อเดียวกับมื้อเฮามาถ่ายคลิปพุ่นเนาะยาย ก็น้ำก็หลายอยู่ บัดนี้อัน มาเบิ่งมื้อนี้หมดแล้วน้ำแหม น้ำมันฝั่งนั้นเจ้าสาขึ้นไปบ่แม่น
เออ
ปาด ยายลาวสาขึ้นไป ลาวขันแล้วลาวสาขึ้นไปพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดได้คือลาวบ่
ย่านปลาแม่เด้อ
แต่พ่อเด่นก็บ่สู้เด้อ ลาวขยันแท้เด้อ สิแจ้งแล้วพี่น้อง น้อยก็แจ้ง ตอนนี้ก็ลองพ่อพุ่มพูนี่แหละ เบิ่งคุณแม่เพิ่นสาปลา พ่อเด่นลงมาว่าสิมาหดสวน แต่เช้านอนบ่หลับแล้ว เห็นแต่ไฟเมาๆ อยู่ ว่าผู้ใดมาลักปลา ผู้ใดว่าคุณยายมา เพิ่นลาวขยันเด้พี่น้อง เก่งตั๊ว ลาวหาปลาเก่ง หมดบ้านหนองสานนี่สู้ลาวบ่ได้ดอก ลาวเป็นคนหาปลาเก่ง หากินหมาน หาอยู่หากินตลอดล่ะคุณยาย อยู่นี่ก็สิหลายอยู่แม่ น้ำติ่มน้ำเนียมเนียมอยู่
หลาย
น้ำส่ำนี้ก็เอายากกว่านี้เนาะ ปลาค่อ
ว้าย แม่เฮ็ดเป็นโท่งปลาไว้
เพราะว่าอันปลาซุมนี้ อันปลาค่อกับปลาดุกนี่มันหมุ่นตมนะพี่น้อง
นี่เด้
พุ่นน่ะ ตายอยู่ เดี๋ยวแม่อ้อยตื่น แม่อ้อยให้บอกแม่อ้อยมางุมซอย ได้
ว้าย มันย้านปลาดุกปลานั้น
ย้านบ่
ว้าย
เอาแนวตัก
แม่ก็ยังปักตีนแม่เนาะ ปลาเข็งหรือปลาดุกบ่ปักตีน น่ะ สิบ่ฮอด
เออ โยน
เบื้องซ้ายก็ยังแม่นอยู่ได้
โยนแม่นแต่ว่า เขาก๊อบเลย <laughs> เขาป้องน้อยๆ
ซ้ายเด้อนี่
ป้องน้อยๆ เขาก๊อบเลย โทรศัพท์มันพังบ่
ปลาดุกนี่เยอะ ปลาดุกนี่
ตัวนี้คันฝั่งนั้นซ้ายอีกบ่บัดน้อยๆ กำลังสิแจ้งพี่น้อง เพราะมันโผล่แล้ว พาเบิ่งยาย คุณยายเพิ่นเอาปลา ปลาค่อใหญ่
เออ
ค่อใหญ่ทั้งคน มื้อนี้น้ำขี้ควายบ่เคยเป็นสีดำๆ ยาย ต้องลองนี่น้ำคือดำกว่าหมู่
เออ มันบ่ทันละเก็บ เดี๋ยวมันก็เก็บเทื่อละน้อย เอาทั้งตัวนี้แหละ ให้น้ำมันไหลลงมาที่นี่นะ
เห็นหุงแล้วพี่น้อง แจ้งแล้วบัดนี้ จักหน่อยเพิ่นก็เปิดเพลง ผู้ใหญ่บ้านเปิดเครื่องขยาย ข่าวพ่อเด่นก็เซาถ่ายนะ มื้อนั้นเขาเจ้าเปิดเครื่องขยาย พอดัง พอแอมแอม พอได้ยินแหน่ บ่ได้ยินแหน่แหละแม่ ผมถ่ายคลิปผิดกฎบัดนี้แม่ <laughs> เพลงเข้า
ปลาเข็งใหญ่ได้นี่
ว่า
แม่มันได้นี่
โอ้ มีฮอดปลาเข็งใหญ่บัด
ไม่ เอาพันธุ์มันมาใส่ไว้เนาะ
เจ้าเอามาไว้บ่
เออ ตัวนี้น้อยดอก แต่ว่ามันใหญ่เลย
เออ
ปลาเข็งใหญ่หลายอยู่นี่
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ใหญ่แม่นบ่
เป็นพันธุ์ใหญ่
เอาไปปล่อยลงคลองไส้ไก่ได้ไหม เพราะมัน ให้มันขยาย
เออ ก็สิไปปล่อยไปพุ่นล่ะ
เพราะว่าปลาเข็งใหญ่อยากได้พันธุ์มันอยู่
ได้กินแล้วปลาเข็ง สิเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์
เออ หน้าฝนเฮาก็หาแนวมาล้อมไว้ ใกล้หน้าฝนบ่ให้มันออก
มีแน่บ่ได้ได้ หนีจาก บ่ได้ ย้านคนมาเอาไปกิน แต่ปลามันค่อนสิแห้งแล้ว มันเห็นโตแล้วหั่นนะ
ผมก็บ่คิดว่ามันสิบกไวปานนี้
บก บก มันแดดปานนี้แม่เว้าแล้ว
คราวเดียวเนาะ
ไม่
มื้อเฮามาถ่ายคลิป
จนสักกะซิวเฮาสิตายเนาะ
มื้อเฮามาถ่ายคลิปนั่นน้ำก็ตั้งเต็มอยู่
อ๋อ
ทันโดนเด้พี่น้อง สองสามมื้อขึ้นหลังแหม น้ำสองสามมื้อขึ้นหลังอะเนาะ
อ๋อ
น้ำหมดบกไวไว พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งดูลาวสาพุ้นน่ะ แต่พ่อเด่นก็ยอมแพ้ลาวเด่น เพิ่นสาใส่วิ่ง
เสียงนกเป็ดลงมา โอ้ย กูจังได๋กูบ่เชื่อไผเด้อ กูลงไปดูก่อนนะว่ะ มันมาเป็นหมู่เลยนกเป็ด
เจ้ นกเป็ด
มันมากินปลาฟูนี่แหละลูก
เออ
เป็นหมู่ แม่ก็ซ่อนแหละ มันลงมาเป็นหมู่เนาะ
เออ นกเป็ดหลายๆ เด้พี่น้อง ป่านนี้
ตื่นแม่มันบินผุดลงน้ำ
เออ
แม่
บ้านพ่อเด่นบ่มีนกเป็ดเด้พี่น้อง ทางอุดรบ่มี เดี๋ยวนี้มีนกเป็ด
ปลาได้นี่ว่ะ
เออ นกเป็ดหลายตั๊ว
กุ้งนี่บ่ นกเป็ดลงเป็นหมู่
โอ้ นกเป็ดมันกินหมดเนาะ
อ๋อ แต่มันลกได้แล้วมันบ่เป็นหยังแล้ว แต่มันลกบ่ได้ นกกินมัน
นกหลายพี่น้อง แต่ว่านกหลาย นกเจ้าขาวก็หลายเนาะ
หลาย ลงมาเบิดปลากูว่า นก ตายละบ่ว่าปลานี่มันจังลงมาหลายปลานี่ว่าซั่น ต่อยไปผัดตายเบิด สิเฮ็ดแนวใดน้อว่าซั่น ปลาละฟูงล่างอยู่นี่
แม่นความลาวอีหลีอะ น้ำบกไวแม่นอีหลี พ่อเด่นก็บ่คิดว่ามันสิบกไวปานนี้ดอก <laughs> ไปมาเลยบ่ได้สูบซ้ำ น้ำบกก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็แจ้งแล้ว เวลาประมาณ 6 โมงครับพี่น้อง โอ้ย ทันฮอด 6 โมง ปลาตายไหมพี่น้อง สิเดี๋ยวเห็นบ่ อ้าว เห็นแล้วบาดนี้ ปลาคุณยายตายแต่แดดเด้นี่ น้ำมันบก น้ำบกเลยพี่น้อง ลาวชวนมาสูบแต่หลายมื้อล่ะ พ่อเด่นก็บ่ว่าง ก็ยากอันนั้นยากอันนี้แหน่ บัดนี้เทิงมันยากงานหม่องหนึ่งล่ะ งานสงกรานต์เขาเจ้า เขาเจ้าเปิดเพลง พ่อเด่นเสียดายถ่ายคลิปนะ ว่าสิมาถ่ายคลิปตอนสูบปลาให้เบิ่ง ไปมาเลยบ่ได้ปลาซ้ำ ปลาลาวบ่ตายอีหลี ปลาค่ออยู่นี่นะพี่น้อง ปลาค่อลาวก็ได้หลายตัวเติบอยู่ มาเอาผู้เดียวลาวนี่แหล้ว บ่มีคนมาเป็นหมู่ลาวเลย พ่อเด่นเห็นไฟเมาๆ อยู่ พ่อเด่นเลยย่างลองส่องเบิ่ง พ่อเด่นคิดว่าเป็นคนมาลักเอาทีแรก ลองเอิ้นเบิ่ง ว่าแม่นลาว ก็เลยพ่อเด่นเลยไปจับกล้องมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้อง พ่อเด่นสิเฮ็ดเป็นสองตอนเด้อ ต้องติดตามชมไปนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ บัดลาวได้ปลามันแจ้งคักๆ กว่านี้ก่อน ครับ สวัสดีครับ